สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ channel แม่ส้มสตอรี่นะคะ ก็กลับมาอีกเช่นเคยนะคะ เราจะมา unpack ตะกร้าต้นไม้กันนะคะ เป็นรอบนี้แม่ CF มาจากบ้านสวนธรรมเช่นเคยนะคะ เป็นกอลิออซั่มก้านกลมนะคะ กอลิก้านกลม ซึ่งแม่ยังไม่เคยมีเนาะก็อันไหนที่ยังไม่เคยมีแล้วราคามันลงเบาๆ แล้วแม่ก็จะ CF มาดูว่ามันหน้าตามันเป็นยังไงเนาะแกะ unpack ดูไปพร้อมกันเลยจ้า โอเคค่ะ คุณผู้ชมเราก็ unpack เสร็จแล้วนะคะ นี่ก็คือกอลิออซั่มก้านกลมนะคะ ซึ่งตัวนี้เหมือนแม่จะสังเกตเห็นว่าลักษณะหลังใบมันจะแดงเนาะก็ก้านก็จะออกแดงๆต้นนี้นะ ต้นแรกนะคะ นี่ สวยบอสก็บ่นว่าทำไมซื้อแต่แบบนี้มา <laughs> ก็แม่ว่ามันสวยแล้วก็อีกกระถางหนึ่งตัวนี้จะเป็นพุ่มสวยมาก ตัวนี้ลายกระดูกจะชัดกว่าต้นนี้นะคะ แต่เป็นก้านกลมเหมือนกันนะคะ เนี่ยลายกระดูกจะชัดกว่าเทียบกันนี้ นี่เทียบใบกัน อันนี้จะออกเป็น เงากำมะหยี่ แล้วก็ลายเส้นกระดูกจะขาวชัดกว่ากระถางเมื่อกี้นะคะ แต่เป็นก้านกลมเหมือนกัน แล้วก็ตัวนี้จะหลังใบเขียว ก้านก็ออกเขียวกว่าต้นนี้ ต้นนี้มันจะออกหลังใบแดง ก้านออกแดงๆอย่างนี้ ถ้าใครมีข้อมูลว่ามันเรียกต่างกันยังไงนะคะ กอลิออซั่มก้านกลมสองต้นนี้ก็คอมเมนต์บอกข้อมูลมาให้คุณผู้ชมใน channel แม่ แล้วก็ให้แม่ได้มีความรู้เพิ่มเติมด้วย แต่เดี๋ยว แม่ก็จะไปดูข้อมูลเพิ่มว่าโอเค มันมีลักษณะแตกต่างกันยังไงนะคะ อันนี้ก็มา unpack ให้ดูเฉยๆว่า CF กอลิก้านกลมมาเพื่ออยากรู้ว่าก้านกลมมันเป็นยังไงเนาะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นก้านแบนนะคะ ที่แม่ตัวนี้น่าจะเป็นตัวยกยอดมาตัดยกยอดมาจากต้นแม่นะคะ ต้นแม่อยู่อีกกระถางหนึ่งก้านแบนก็จะเป็นก้านแบนสีเขียว นี่เห็นไหม ปึ๊บ มือเราสัมผัสไปมันก็จะแบนอย่างนี้นะคะ แต่ลักษณะใบเหมือนก้านแบนมันจะใหญ่กว่าก้านกลมเนาะแม่ไม่รู้ว่ามันจะโต เดี๋ยวก้านกลมเนี่ยมันจะใหญ่ได้เท่าก้านแบนไหม นี่อันนี้ก้านกลมอันนี้ก้านแบน แต่พื้นผิวของใบมันก็ดูเป็นกำมะหยี่เหมือนกันนะคะ ถ้าเลี้ยงฟอร์มแบบใบใหญ่หลายๆใบน่าจะสวยดีเนาะแล้วก็มันดูแบบดูเหมือนไม้ปลอมนะ แต่ว่าแม่ว่ามันสวยสวยมากเลย <laughs> ชอบ แต่บอสก็เริ่มบ่นแล้วว่าซื้อแต่แบบนี้มา ชอบสุดก็จะเป็นตัวนี้นะ เพราะว่าดูเป็นพุ่ม สวยดี อันนี้คุณเอก็ปิดให้แม่ในราคา 500 บาทนะคะ ซึ่งถ้าเป็นปีที่แล้วหรือ 2 ปีที่แล้วน่าจะซื้อไม่ได้นะคะ 500 น่าจะ 5,000 ก็ไม่รู้จะซื้อได้หรือเปล่านะคะ ต้นนี้สวยมากเลย โอเค เดี๋ยวถ้าเกิดใครรู้ว่า2ต้นนี้ก้านกลม2ต้นนี้มันเรียก หรือว่าลักษณะมันเขาเรียกอะไรอะชื่อที่มันเรียก ทางลักษณะของต้นมันเนี่ยเรียกว่าที่ถูกต้องเรียกว่าอะไรก็ช่วยคอมเมนต์บอกแม่ในคลิปมานะคะสำหรับวันนี้ก็มาอันแพ็คให้ดูกันเท่านี้นะคะกอลิก้านกลมจ้า เดี๋ยวเราไป หาที่วางไว้ในที่ชื้น ไม้พวกนี้น่าจะชอบไม้ชื้นนะ วางไว้แถวแถวนี้ให้เขาได้ความชื้น